สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้กะสาวเจนกะสิมาขอบคุณ FC ทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube นะคะ ขอบคุณสำหรับคำอวยพร วันคล้ายวันเกิดของสาวเจนนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ โดยเฉพาะ FC Facebook นะหลายแฮงค่ะ <laughs> สาวเจนก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้สาวเจน และขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะคะ คำอวยพร ขอให้ FC ทุกคนกะสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะคะ ร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ FC ทุกคนเลยนะคะ ทั้งทางบ้าน ทาง Facebook ทั้ง YouTube นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่รักสาวเจนนะคะ ขอบคุณที่ฮักแพงสาวเจนนะคะ สาวเจนกะบ่มีหยังจะตอบแทนให้ค่ะ สาวเจนกะสิคอยเฮ็ดคลิปให้ทุกคน ให้ FC ทุกคนดูนะคะ คลิปของสาวเจนกะคืออาจจะบ่คือคนอื่นนะคะ แต่สาวเจนก็เฮ็ดด้วยใจค่ะ คลิปของสาวเจนนะอาจจะไม่โดดเด่น อาจจะไม่ จั่งใดล่ะ บ่คือผู้อื่นนะคะ แต่สาวเจนก็เฮ็ดด้วยใจนะคะ ต้องขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้สาวเจนตลอดมานะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สาวเจนก็ <laughs> 36 ปีค่ะ 36 ปีเต็มแล้ว สาวเจนก็ยังเว้าตรงๆ เว้าง่ายๆนะคะ ยังบ่มีอิหยังใน ยังบ่มี เขาเอิ้นหยังล่ะ ยังบ่มีหยังเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ยังหาจุดยืนบ่ได้ค่ะ เว้าร้อนๆเลยค่ะ ยังหาจุดยืนไม่ได้เลยนะคะ แต่ก็คอยเป็นกำลังใจให้สาวเจนนะคะ ให้สาวเจนก้าวข้ามผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ สาวเจนก็ดีใจค่ะ ที่มี FC คอยให้กำลังใจสาวเจน บ่ว่าสาวเจนสิเฮ็ดหยังก็คอยคอมเมนต์คอยอันนี้ตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ค่ะ โอ้ ทั้งใน FC ใน Facebook FC ใน YouTube นะคะ โอ้ กำลังใจสาวเจนล้นหลามขนาดเลยค่ะ คอย นี่ก็คอย Happy Birthday สาวเจน คอยให้กำลังใจ คอยมอบสิ่งดีๆให้สาวเจนนะคะ กับข้อคิดแนะนำสิ่งดีๆ ต้องขอบคุณหลายๆค่ะ สาวเจนก็สักวันสักมื้อหนึ่งค่ะ สาวเจนสิเฮ็ดให้ได้นะคะ ขอเวลากับโอกาสให้สาวเจนนะคะ สาวเจนก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดนะคะ สาวเจนจะทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ ก็ต้องเบิ่งก่อนต่อไปนะคะ ว่าสาวเจนก็สิก้าวผ่านจุดนี้ไปได้อยู่บ่นะคะ คอยให้กำลังใจ และคอยสนับสนุนสาวเจนนำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สาวเจนก็บ่มีหยังหลายค่ะ บ่มีหยังหลายก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ทั้งหน้าฝนทั้งโควิดนะคะ ก้าวผ่านมันไปให้ได้นะคะ สาวเจนก็ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็สาวเจนก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ฝันดีนะคะทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายจ้า